ห้วยเอาไห้ก็เอาแท้แหละเฮ้อ <laughs> สบายดีพี่น้องเอ้ย
กูน่ะ
บ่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 เฮ้ยเอ้ยลูกมึงน่ะบ่ไหว
เฮ้ย บ่วง
หึ
พอจะมาให้นะนักร้องดังกันแล้ว
มันเป็นอะไร
สบายดีพี่น้องจิมมี่
ป้า ล่าสุดพี่น้องหน้าเจดำน่ะมีนักร้องดังมาเยือนมา
จังว่ากูว่าจะเอาไปตากแดดตากหน้าล้านักร้องสีดำเลย
<laughs> มา อ่ะ มีนักร้องดังมาเยี่ยมเยือนพี่น้องจิมมี่พุ่นน่ะ ผู้ผู้นั่งอยู่ห่มค้ามผู้พี่น้องสื่อจิมมี่ผู้ลูกอันทีมงานบ้านน้องสโน่พี่น้องผู้ผู้ หูได้ป้าสายนางหัน
อืมป้าใส่อยู่ห่างนะ
อืม
ชวนเราเปลี่ยนกับบักไก่
ตะกี้อยู่ห่มข้ามตั้งแต่กำลังคงหมดอยู่หั่นแหละ
โอ้ยบ่ทีมงานลงจากโมงอัน บางลังลายนะ
อย่าง แกก็ออก เป็นมือ
ถามว่าแม่บักดำสิโลกะ
ลกน้ำกันก็ลงมานี่นะนี่
นี่
อืม
แม่นบ่นี่
กะหกสิบเขาว่า
ก้าร้อยปลาย
เหลือเท่านี้
อืม
สิพ่อบ่
บ่พ่อจะไปดึงใส่บ่อยากให้มันเลือห้องบ่ได้ดำมืออื่น
อ๋อ เก่งเก่งพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบเด้อ
เฮ้ยเข้าให้ส่วนมาลบเอากะกูช่างเข้าว่านี่น่ะ
อยู่หน้าเจดำพี่น้อง โอ้กะมันก็ลกหมอนคือกัน
การมากันยาแบบนี้
แม่บัดเฮาดำเด้อจ้ะ
หึ อาจากแล้วกับทีมงานบอกแม่มึงแล้วบอก
โอ้ยแม่เอ้ย
บ่กะมันบ่ได้ยาวปานนี้
มาว่าแล้ว
ทีมงานบ้านน้องสโนพี่น้อง บวกปะทะทีมงานนาโมงเก่งเก่งอลีรอพี่น้องเอ้ย เรือหันพี่น้องเด้ ว่างๆในเสิงมือเข้าไปนั่นแหละขึ้นไปต้นค้ามนี่ก็ฮอดหนีพี่น้องแล้วก็เบิดแล้วก็ตะกร้าหัน เก่งเก่งเก่งถ้าแม่นว่าอยากดำให้มันแล้วก็แล้วดำเอ้ยยังบ่หลายถ้าแม่นว่ามึงอันนั้นนะ
บ่ไหวนะเฮ้ย
มันบ่ไหวน้ำเนาะ
มันบ่ไหวนะมันนะตี
<sighs>
แม่เอ้ยโทรหางานน่ะเจ้าก็ยังบ่หาบซ้ำ
บ่หับซ้ำเอ้อแหละอืมเอ้อแหละเอื้อเอื้อว่านะ เอื้อเว้ย อืม
แม่คันบ่ได้คันบ่ได้ไปนั่นส่งตั้งตูนนั่นบ้านนาโมงแล้วก็บ่เมื่อบ่แม่
ไผบ่นะมง
เดี๋ยวบ่ว่ามันเอา
อ๋อ
สองหาคือกันแม่ หักย่างได
<laughs> ทีมงานอีดำนะบ่อยากย่างเรื่องเรื่องของเรื่องนะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันบ่ได้ไกลย่างก็ย่างกัว
มาใช้เดียวนี่นะบ้านนาโมงนะ
น่าอีว่าหั่นน่ะ
หน้ามันใหญ่เหมือน
หน้ามันยายเหมือนนั่น
เออนั่นนี่แล้ว ที่ย่างจะนี่ไปหอดผู้อีก
โธ่มึงดูพี่น้องเอ้ย
ภาษานี่ได้ไหม แม่ส่งพี่ภาษานะลงไปหอดลงมาแล้วก็ย่าง
เฮ้ย
เห็นเนาะนะเขาว่าหน้าเขาอยู่
โอ้ยเฮ้ยกูสิว่ามึงมามึงกันยาก
อืมอืม เสี่ยวเสี่ยวเจดำพี่น้องเอ้ย เสี่ยวเจดำบ่ไหวว่าซั่น อืม <laughs> แม่อีลูกหกพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาต แม่ได้คือหายย่างเพื่อจะเมื่อหอด
แม่อีแหล่ลูกหกจักมันเบิ่งคลิปหรือบ่อีแหล่ก็ได้
โอ้ยแม่เอ้ยมันกับบ่มีรถมีล่างคือกันกับเฮานี่แหละ
ยามมันบ่เข้าเบิ่งช่องเฮาอยู่อีแหล่นะ
เฮ้ยมีมีรถวิโก้คันเดียวกัน
สิบเจ็ดชีวิตพี่น้องเอ้ยทั้งผู้ขาดผู้ไทยผู้
ว่าเพื่อสิมาหันตีนป้าก้อนงานปัดมาปัดสิมาหันตีนใส่อีกเลย
<coughs> เข้าไปเที่ยงเฮาหั่นน่ะ เข้าไปเฮือนเฮาน่ะก็แม่นโลด
เออเข้าใจถามทีมงาน
อืม แนมลงไปก็เห็นเถียงเฮือนหน้าเขาน่ะ
จ้ายังว่าป้าจะอยู่
พี่มาจอดพี่ลูก
โอ้ลูกสาวก่อยพี่น้องเอาน้องเบิดมื้อ
ว้ายมาเหยียบซะกูนี่
เอาน้องเบิดมื้อแล้วก็ซื้อน้ำให้เอื้อยพอน้ำแข็ง โอ้กล้าก็ได้ลกใส่พี่น้องเอ้ยอย่ามันเหลือว่าซั่น
ด่ากับโลกใส่เข้ากับทั้งก้อยทั้งด่า
แล้วก็มีรถขี่ไปอยู่แล้วค่ะกับรถจักร
ถ้าก็มีรถจักรขี่ไปอยู่ดอกค่ะ
อืม
คันทีมงานมาไป
มึงดูนี่น่ะบ่บ่เอื้อยเอื้อยเรามันจักปีลูกเจ้านี่น่ะอีน้อยๆนี่
วันสิบเอ็ดสิบสอง
หึ ซ้ำอีทินแล้วค่ะว่าสิบเอ็ดสิบสองมันคือเตี้ยแท้ซะ
เออมันคนน้อย
รอ รอ จักปีแล้วนี่นะ
สิบเอ็ดสิบสองมันก็ซ้ำอีทินแหละ
เว้าความเดียวดูว่าจะได้กันสิบสองมากับเช้าสามบุเลย
อ้ามันสิห่อแล้วเนี่ยมันสิบเอ็ดแล้วมันเข่าสิบสองอะไรเดียวนี่
แน่แน่ก็สิเข้าสิบสองอีทินก็ได้
จะมาสีขาวบ่
จำพ่อแล้วมึงดูอีลอย ซ้ำมึง มันหักน้อยกว่ามึง
หน้าหน้าค้ากระดกระดา
ทำหน้าเก่งกว่าอีร้อย
เออ
แท้ชัว
อีเหรอ
อีลอยน่ะดำเป็นแต่บ่ไหว
แม่สิบห้าลูกสิบสาม
อันน่ะนะบ่ได้เศร้านะ
เออน่าสู่เบิ่งหน่อยกว่าพี่น้อง
อันจะเห็นทงใหญ่ป้านี่ให้อันแม่และตีลูกเอ้ย
น้อยๆนี่นะนี่สิบสองสิบเอ็ดสิบสอง
มงกี้น้อยเนี่ยลูกหล่ะ
ดำหน้าก็เป็นเนาะ
จังหนามาไผบ่ได้ซ่อมเบิ่ง โอ้ยนะเอาเด้อแม่เยินว่ะ
อืม
ตอนนี้นะ
<laughs> สิบเจ็ดชีวิตดำสิบหกพี่น้องขาดไทยผู้หนึ่ง
สบายดีพี่น้อง เห็ดเป็นวันเห็ดอะไรเฮ้ย
มาต้อนเห็นงานเมาดู
เฮ้ยตัวเหตุงานมามึงด้วยเฮ็ดได้สอนมึงด้วยเฮ้ย
มันเห็นบ่เป็น มันขี่ต้มนางว่ะ ผู้เจ้านี่เด้ดำหน้าให้นะเฮ้ยลงบ่เอาอ่ะสามสามนาทียังไม่ได้ลงต้นหนึ่ง
อืม
งานเมาอ่ะ
เขาก็ไวเติบเด้
เก่งอะลีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยล่าสุดนั่น่
นั น ให้นั่นนะอีแม่ได้ดำไม่ห้าวาลีแม่เอ้ยเขาขาดเลยให้หัวโปมือนะแม่
สิบ สิบกว่าชีวิต ข้าแม่นให้แล้วก็แล้วเบิดทงอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากล้านั้นบ่พอข้าแม่นว่ากล้าพอลูกกล้าพอนั่นแหละเบิดทงอีหลีแต่ว่าบ่ไหวน้ำน้ำพี่น้องเอ้ยน่าเจดำเนาะ ได้ดูดน้ำใส่
โอ้ยโลกก้าก็บ่ได้อยากหย่านี่นะนี่ด่าก็นึกกระถึงนึกน้องอยู่ก้าโลกง่าย
โอ้ อยากมีน้ำดำด้วยเนาะเอาเว้ยเนาะ จะแม่นโลกม่วน
แม่เห็นแม่ต้นน้ำมาใด บักลี่แล้วนี่นะ
<laughs>
แม่ แม่มันถามซื้อไอ้บ่มันวะ
มึงสิเอาบ่หามกูสิไปต้มขายให้มึง
คนละร้อย เนี่ยดี
เอาบ่
บ่ไหวน้ำพี่น้องได้ดูดใส่เพราะว่าบ่แถวโน้นบ่มีน้ำเบิดสุไหเนาะมีน้ำแต่รองน้ำกับบ่มีเบิดสุไหซ้ำรองน้ำก็ได้ อืม โอ้อันเด้พี่น้องขึ้นหันเนาะเด้นะ อะไรอะไรให้หน้านะ โอ้ขึ้นไปหาอีกให้หนึ่งพี่น้องผู้เดียวผู้ ติดหน้าบาบอย <coughs> ตัวบ่ได้ดำในแม่นเบิดเลยเนี่ยพี่น้อง หน้าเจดำ แล้วก็ขึ้นไปตะกร้าอาหาร มันแค่ไปแบกเขานะหาให้หนึ่งเท่านั้นพี่น้อง หน้าเจดำ อืมมี เอฟ ซี ถามมาว่าเจต่วนบ่ได้มูลแม่บ่ ที่จริงเขาบอกในคลิปอยู่ได้ แต่ก่อนๆนะคะ ได้ถ้าแม่ไปซื้อให้แต่นั่งขายมาเฮ็ดเฮือน ก็ไปกรุงเทพได้เงินมาโฮมกันกับขายหน้ามูลแม่อะไรเฮ็ดเฮือนอยู่หั่นเด้ ไปกรุงเทพก็ได้ได้เฮือนกับรถไถหั่นเด้พี่น้องเท่านั้นแหละ ต้องได้แล้วเนาะพี่น้อง หน่อยบ่หลายก็ได้ หน่อยบ่หลายตายบ่เบิด หามเอ้ยเฮ็ดหยังอะนะลูก ไก่น้อย ฮะ สีดำนา อะทูย่าปลาลุงด้วยฮะ เออทู เฮ็ดนั่นน่ะถูนะ บ่ นบพนบอยู่ลุ่มพนบปลาลุงก็ได้ สิดูดฮอดหายซะใคร ขึ้นมาฮอดพี่บ่ เอองานอะไรวันบ่เฮ้ย งานเมา <laughs> เก่งเก่งเก่งพี่น้องเอ้ยมือเดียวแล้วถงหน้าเจดำก็ได้ ทำไมเนาะมีกะกันแล้วคือฮาวาเนาะนี่เหลือแค่นี้พี่น้องนี่ ลงมานี่บกี้ไห้เนาะมีแต่ไห้เอาเปาะไอ้แปะ โหลูกทีมงานกับพี่น้องเอ้ย สองสามคน อ่ะอบอบอบ อบอบ อบน้อย น้าสายลูก น้าสายเอานี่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 ไล่เอานะแม่ โอ้ย เนี่ย เอาเอา กบน้อยพี่น้อง ได้หาหกโตกับพ่อป่น มาทำพี่ลงดำหน้าบ่อย่าไปบีบท้องมัน ฮะ เทิงอยู่บ่ไห้ไหนกับไห้น่ะซ้ายน่ะ มันกระเทินบ่ทันกุมมือกันต่อแล้วแหละเว้ย ทีมงานเจดำยังบ่ทันเมื่อไก่เจต่วนพี่น้องสิเมื่ออยู่จักหน่อยพุ่นละ เป็นไงก๊อต หน้าเจดำนะมีทั้งก๊อตจักรพันธ์มีทั้งจิมมี่พี่น้องเอ้ยมีแต่นักร้องดัง มาเยี่ยมเยือน บ่อันเอิญสิเข้าโรงเรียนอยู่บ่ปีสิมาน่ะ บ่แล้วว่าสิออกเอาผัว เฮ้ยได้ว่าซะ อีหยังน่ะเฮ็ดไปแล้ว น้ำหน้าขึ้นกองก้นขึ้นเหนืออ้าวหาผู้สาวผู้กองก้นลงใต้บัดนี้สู้ ผู้บ่าวกองก้นขึ้นเหนือ โอ้ยมึงดูเขาเฮ็ด เออ กองก้นไปคนละทาง ทีมงาน ทีมงานบ้านน้องโน่กับบ้านนาโมงพี่น้องปะทะกันเอากบหน่อยนะ
โอ้ยปล่อยมันซะแม่เอ
เกิน
ไปหยังตัวเดียว
้ย
ตั้งแต่
หนึ่ง
เอาพอไก่จับ
วันที่สิบหก
บักขี้ซี่ ไปแม่ลงดำนา
อีลาเอิญ ตุ้มเจ้าคือบ่อดำปิ่นก้นไปพี่ลูก
<laughs>
หายแหก้ามันบดหมองเดียวกันหันเด้
กะตัวใดคนละกะบ่เดี๋ยวนี้
ก้าต้นน่ะมันสิเบิดแล้วลูก
อืม
ก้าคนละแนวคุณก็หาผิดก้นมัน
เออเป็นก้อนไปคือเขานะลูกอ้าวเอออืมโอ้ย เออกะตาเทิงบ่ตัวนี้นะ
เออก้าต้นนี้คนละแนว
ตาขาวกับกะแดง
อย่ากวนเอาตัวไหน ยายกวนจะคือบ่ทามะ
เฮาว่าเอ้าเจ้าเจ้าสิเอาไปดำให้พุ่นบ่แล้วกับบดปากเนาะเฮา
บ่ไก่มันเล่นน้ำ
แมนจ่ายเงินแล้ว เออบ่ได้แล้วมาโลดปะเอ้ย
ตาย ตายเหรอ โทรศัพท์อ่ะ
โอเค เออโอเค เอามาโลด
ยังบ่ได้ซ้ำ
ถ้าไปเปิดเบิ่งว่าเฮ็ดเป็นหยัง
ข้าแม่นกะพ่อข้าแม่นมีน้ำนะแล้วเนาะดำ อันนี้ผัดได้ลูกกะผัด
แล้วยังไง
เออ ยังละหน่อยแหละ
มันแล้วดอก
ซ้ำว่าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยฮะ
บ่ดำแล้วแสดงว่าบ่ดำ
ดำเอาเองมื้อสองมื้อก็แล้ว
อย่านะนี่นะ
ผู้มื้อนี่เฮ็ดนาสบายพี่น้องมื้อสองมื้อแล้วตะกี้น่ะเป็นเดือนดำแต่พ่อแต่แม่เฮานะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีดอกหักจ้างเมื่อขายเขาก็ได้หกพันไป
โอ้จักไผสิมีเนาะแต่อีต่วนผู้บ่มีก็ยังมาดำนารับจ้างโลกกะเมื่อจ้างคน
หน้าหาใหญ่นั่นร้อยสิบมัด
คัน คันบ่จ้างผัดกลัวกับพ่อหงดโงดพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ร้อยสิบมัดได้ดำตั้งแต่ข้าวไทยคุ้ย
เดี๋ยวนี้เด้อเฮ้ย
จังเลยเดี๋ยวนี้
บ่ฮอดนะเฮ้ยเนาะ
ที่แล้วนี่ก็ที่แล้วนี่ก็เบิดลอยปลายอยู่ได้ให้กบกระเบง
แต่โบราณแต่ถามมา
ยังก็ไป
แต่ข้าวโบราณข้าวไทยคุ้ยว่าซั่น ยังเว้ามามัน
สิไปละไปสิไปละไป
ทันสมัยบ่
<laughs>
ว่าเดี๋ยวนี้บ่เอาว่าเดี๋ยวนี้ก็เบิดอยู่ร้อยป้ายอยู่บ่จันเนาะแม่
อืม เสี่ยวเจ๊ดำมาพี่น้องเอ้ย
ให้ใหญ่น่ะนะ
น่ะคันว่าระเบิดเลยนี่
เจ้าการดำโอเคอยู่กับบ่ถึงกับว่าห่าง
อืม อืมพอดีแหละซ้ำนี่เฮ้ยเอ้ยบาดมันขึ้นนะก่อจูกันผู้เด้อกูสิบอกหน้ามึงนะขี้งัวหลาย